วันอากาศดีๆแบบนี้แดดแรงๆอย่างนี้ผมพามาชมการต่อเติมโครงการ CHER เวสต์วิลล์ราชพฤกษ์บ้านทาวน์เฮาส์หลังกลาง หลังนี้เราก็ทำการอัปเดตไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ครับ แต่ณวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
งานก่อสร้างที่มีคุณภาพนั้น สยามอภิเรือง
พื้นที่หน้าบ้านนั้นเราทำการต่อเติมเป็นหลังคาลานจอดรถทรงสไตล์โมเดิร์นแล้วก็สีให้ล้อกับทางโครงการ เพื่อจะเป็นแบบธีมเดียวกับทางโครงการไปเลยครับ พื้นที่หน้าบ้านก็เช่นเคยอย่างที่เคยอัปเดตไปก่อนหน้านี้ ลูกค้าทำการปูเบื้องลานจอดใหม่ทั้งหมดเลย เราทำการขึ้นเป็นเสาโครงหลังคาเป็นเสาแผง วางแนวเป็น2x4ด้านในเป็นนิ้วคูณนิ้ว แล้วก็มีตัวบัวลัดรอบสวยงามแบบนี้เลยครับ ท่อน้ำฝนเราก็เอาลงมาแบบนี้เลยครับ มีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าติดตั้งตัวประตูไฟฟ้า ลูกค้าแจ้งเราไว้เบื้องต้นแล้ว เราก็เลยทำการขยับชุดเสาตรงบริเวณหน้าบ้านเข้ามา เพื่อที่จะทำการติดตั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ทิ้งเป็นตัวสายไฟเป็นสาย NYY ไว้แบบนี้เลยครับ ระบบไฟฟ้าหน้าบ้านที่จะมีก็คือไฟดาวไลท์ติดให้ลูกค้าถึง 2 ดวงเลยด้วยกัน ความสว่างเพียงพอแน่นอนครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในพื้นที่ของหลังบ้านที่ลูกค้าทำการต่อเติมสวยมากเลยครับ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างสูงและโปร่งมากเลยครับ ตามไปดูกันได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้ลูกค้าทำการต่อเติมออกมา เพื่อจะทำเป็นตัวครัวหลังบ้านกับพื้นที่ซักล้าง เรามาดูในพื้นที่ของตัวครัวกันก่อนเลยครับทำขึ้นผนังโดยรอบเลยครับ 3 ด้าน ห้องนี้ฝ้าสูงถึง2 เมตร 60 เซนเลยทีเดียวกันครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวพัดลมดูดอากาศให้กับลูกค้า ก็ลูกค้าซื้อตัวอุปกรณ์มาเราติดตั้งให้ฟรีครับ แล้วก็จะมีตัวอลูมิเนียมจะเป็นตัวลายตาราง ลูกค้ากลัวกระจกใสเกินไปทำเป็นตัวตารางเพื่อจะให้เห็นได้ชัดครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งปลั๊กทั้งหมดเราติดตั้ง 6 จุดด้วยกัน พร้อมสวิตช์แยกตรงบริเวณโซนครัวกับโซนซักล้าง แล้วก็บริเวณตรงนี้ลูกค้าจะทำการเป็น built-in ขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ ตัวอ่างล้างจาน ถัดมาก็จะเป็นตัวเตาแก๊สและ hood ติดตั้งบริเวณตรงนี้เลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวตู้เย็น อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของโซนซักล้างพื้นที่ตรงนี้ลูกค้าก็จะทำการติดตั้งปลั๊กติดตั้งก๊อกสำหรับเครื่องซักผ้าครับ อย่างหนึ่งก็คือเราเพิ่มก๊อกให้ลูกค้าอีก 1 จุด เตรียม floor drain ไว้ให้สำหรับระบายน้ำตรงบริเวณพื้นที่ซักล้างนั้น เราทำการยกหลังคาให้สูงขึ้นไป เพื่อให้มันดูโปร่งทำการติดตั้งเป็นตัวหลังคาใส ติดตั้งตัวดาวไลท์ตัวไฟกระบอก ติดตั้งไว้ 1 จุด บริเวณซักล้างของเราเราจะไม่ได้ปิดทึบทั้งหมดเลยครับ ออกแบบให้ลูกค้ามีระแนงสำหรับระบายอากาศบริเวณฝั่งนี้เลยครับ เป็นหลังคา 2 step ด้วยกัน เวลาลูกค้าตากผ้าก็จะไม่เหม็นอับ ตัวปั๊มนี่ก็เช่นเดียวกันครับ เราติดตั้งให้ฟรี เป็นปั๊มจากทางโครงการ แต่ลูกค้าตัดสินใจจะต่อเติมก่อน เอามาติดตั้งในภายหลัง อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ของชั้น 3 ที่ลูกค้ากั้นห้องเพื่อจะเป็น walk-in closet เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยครับ พื้นที่สุดท้ายคือชั้น 3 ของบ้านหลังนี้ ติดตั้งอลูมิเนียมกั้นห้องให้กับคุณลูกค้า แต่งเป็นห้อง walk-in closet แบบนี้เลยครับนี่เป็นบานเลื่อนสลับ 3 บาน เดิมทีแล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆ ก็เลยเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมา ติดตั้งเป็นตัวชุดอลูมิเนียมชนฝ้าเลยครับท้องพื้นบานใหญ่สวยงามมากเลยครับ พื้นที่นี้ลูกค้าก็จะทำการ built-in ขึ้นมา ตู้แขวนเสื้อผ้าแล้วก็ตู้สำหรับเก็บเสื้อผ้าตรงบริเวณตรงนี้ได้เลยครับครับ ในส่วนของงานต่อเติมเราก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ส่งมอบงานคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อเรามาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook Instagram YouTube TikTok Line @siamapr ติดต่อเรามาได้ครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ
งานก่อสร้างที่มีคุณภาพนั้น สยามอภิเรือง